สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Monali Dream นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะดิมก็จะมาดู MV เพลงใหม่ล่าสุดจากค่ายของ MandeeWork ชื่อเพลงว่าหากเธอเคยรักใครนะคะ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยก็ได้พี่หวายกับพี่เขื่อนมาร้องนำให้ด้วย แล้วก็จะมีนักแสดงของเหล่าดูมันดิเนี่ยแหละมาเล่นประกอบ MV ให้นะคะ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยคือตอนฟังเราก็รู้สึกว่าฟัง teaser นะรู้สึกว่าแบบเพราะนะมีความแบบติดหูอะไรอย่างเงี้ยไอท่อนฮุกเนี่ยนะคะติดหูมากแล้วก็พูดถึง costume คือแบบขาดไม่ได้เลยนะ costume MV นี้คือแบบโอ้โหน่ารักมากคือไม่ว่าจะเป็นของพี่หวายพี่เขื่อนแล้วก็ของเหล่าดูมันดิด้วยนะซึ่งของเหล่าดูมันดิพี่ออฟคือทุ่มทุนสร้างตัดใหม่ทุกชุดจ้านะก็คือต้องมารอดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ ความสม LGBT ซีนิวมาเลยจ้า หนูนิวแอบชอบก่อนหรือเปล่า
หากเธอเคยรักใคร เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวเหล่านี
อุ้ย พี่หวายคือแบบ หวานม้าก
เข้าใจที่ฉันทำให้เธอแบบนั้น
น่ารัก เฮ้ย
นั่นคือความรักที่ให้เธอจากฉั
สบตาปิ๊งรักกันแล้วหนึ่ง
น
หากเธอเคยรักใคร
รักคือสายลมของความรู้สึกรักคือหัวใจที่โดนสัมผัสรักคือเรื่องราวที่ดูประหลาดมากกว่าฝันรักฉันคือเรื่องจริงจะไม่เคยต้องยอมใคร
อุ้ย แล้วเจมก็คือทำไมเช็ดพื้นอยู่คนเดียวล่ะ เอ้าพี่เนท ไปแกล้งเขาอีกนะ
แต่จะไม่ต้องยอมเธอ
ยิงติวเตอร์คือแบบอะไรกันครับเนี่ย
รักคำเดียวก็คือรักแค่คำเดียว
สู้เขาเจม
รักคือเรื่องเศร้าที่แสนจะสุข รักตอนไม่เต็มได้ทุกๆอย่าง รักทำให้เราสองคนไม่ต่างเข้ามาเติมความหวังในหัวใจ So good, so sad, so bad, so big รักดีๆมีแต่มีเขาใช้กันใน Netflix Yeah เอาโลกของเรารวมกันมันก็ยิ่งกว้าง
แม็กนั้นเหมือนแบบห้องข้างๆมาแอบดูเพื่อนอะ
รักแท้ไม่อยู่จริงไม่ต้องมีใครจ้าง
โอ้ย
หากเธอเคยรักใคร
มีความแบบเมจิกเวทมนต์
เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวเหล่านี
น่ารักอ่ะโอ้ยมีสอนท่าด้วยทุกคน
้ เข้าใจที่ฉันทำให้เธอแบบนั้
ก็คือกะว่าแบบ แกะท่าไป
น
ปั่นวิวไป
นั่นคือความรักที่ให้เธอจากฉั
โอ้ดีเหมือนกันนะคืออยากแกะท่าอยู่
น เพียงต้องการให้เธอได้รู้
อุ้ยแต่เพลงเพราะมากเลยเพลงแบบว่าน่ารักอ่ะ อันนี้แบบนางฟ้าไม่ทุนหัวหรือเปล่ามีเวทมนต์ด้วยนะ
นั่นคือความรักที่ให้เธอจากฉัน เพียงต้องการให้เธอได้รู้
ก็คือหนังสือแต่ละเล่มบทละครจ้ะ
Hey you ไม่มีสอนในสกูคลั่งรักขนาดเนี้ยอยู่นิ่งได้ก็ลองดูแรกคุณคือคนแรก
อุ้ย เหมือนแรปเลยอ่ะ
ไม่มีคนแทรกไม่พูดมากแต่รู้ไหมหัวใจมันคนคลักดูนิ่งๆที่จริงเล่นกับไฟข้างในรู้ไหมผมเนี่ย crazy คุณมากมากคนกลางๆไม่ได้เซ็กซี่ไม่มี money เล่นกับผมจะนนจะนี่จะนั่นก็แบบว่า
เอาแล้วคือชุด เปลี่ยนเลยจ้ะ เปลี่ยนตามซีรีส์เลยจ้ะ
Monday
หากเธอเคยรักใคร
Monday อุ้ยมีภาษามือด้วยอ่ะ
เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ เข้าใจที่ฉันทำให้เธอแบบนั้น นั่นคือความรักที่ให้เธอจากฉัน เพียงต้องการให้เธอเคยรักใคร เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ เข้าใจที่ฉันทำให้เธอ
โอ้โห พี่ป๊อปปี้พี่มาร์คพี่พาคือแบบว่า
แบบนั้น นั่นคือความรักที่ให้เธอจากฉัน
เหมือนแบบรุ่นพี่แบบแอบส่งรุ่นน้อง
เพียงต้องการให้เธอได้รู้
โอ้ย ช่วยกันถูพื้นโอ๊ย แบบช่วยกัน
เธอไม่ต้องคืนความรักมาให้ฉั
ที่รักกันไปเลยจ้า
น เพียงต้องการให้เธอได้รู้
นี่เหมือนรุ่นพี่แซวรุ่นน้อง อุ๊ยแม็กนัทก็คือหวานไปเลยจ้า
เพียงต้องการให้เธอ ได้รู้
อ่ะ
หากเธอเคยรักใคร เธอก็คงเข้าใจ
พอสนามตอนจบก็คือแบบ
เรื่องราวเหล่านี้
สวีทกันมากแต่ละคู่
เข้าใจที่ฉันทำให้เธอแบบนั้น นั่นคือความรักที่ให้เธอจากฉัน เพียงต้องการให้เธอได้รู้
CU 2022โอ้ยอยากดูซีรีส์แล้วว่า
นั่นคือความรักที่ให้เธอจากฉัน
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ MV เพลงหากเธอเคยรักใครนะคะก็เพลงนี้เนี่ยภาพรวมคือน่ารักมากเลยนะแล้วแบบว่าคือมีสอนท่าเต้นให้ด้วยนะคือตอนแรกก็อยากจะเต้นตามอยู่นะแล้วแบบว่าก็นั่งคิดอยู่ว่าจะแกะท่ายังไงดีสรุปพี่ออฟใส่ท่ามาให้เลยจ้าก็คือระหว่างแกะท่าก็คือ แกะไปปั่นวิวไปก็คือเป็นข้อดีนะคะที่แบบว่าเราก็ฟังวนไประหว่างแกะท่าไปด้วยนั่นเองนะแล้วคือแบบว่ามีภาษามือด้วยทุกคนคือแบบโห special แบบว่าแบบ เหมือนต้องการแบบให้แบบทุกคนได้รับรู้เข้าใจเพลงนี้เหมือนกันทุกคนเลยแล้วก็คือ MV มีความน่ารักมากมีแบบว่าแม่มดโดเรมีนางฟ้าไม่ทูนหัวสื่อรัก <laughs> นะคะคือแบบว่ามีความน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับ MV นี้เนาะเพื่อนๆก็สามารถไปดูแบบเต็มๆเพื่อแกะรายละเอียดต่างๆได้ด้วยนะก็คือเราเห็นป้ายที่มีแบบว่า สนับสนุน LGBTQ+ ด้วยนะคะก็คือแบบเป็นอะไรที่แบบว่าค่ายนี้เขาก็คือยึดมั่นในเรื่องของการผลักดันมาแบบ ยาวนานสักพักหนึ่งแล้วนะคะจากที่เราติดตามมาแล้วก็คือยังมีความสนับสนุนต่อไปเรื่อยๆนั่นเองอยากให้ไปดูกันเยอะๆนะสำหรับ MV เพลงนี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะจ๊ะเป็นคลิปของส่งท้ายปีกันเลยทีเดียวสำหรับ MV เพลงนี้นะคะก็หวังว่าจะเจอกันใหม่ในปีหน้านะคะทุกคนขอบคุณทุกคนมากเลยที่ติดตามกันมานะจ๊ะบ๊ายบายจ้า